สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาสมัคร Facebook กันนะ คือการสมัคร Facebook เนี่ยเราจะสมัครทั้งลูกค้าแล้วก็ลูกทีม การสมัคร Facebook ของลูกค้าและลูกทีมเนี่ยคือในเริ่มต้นเลยเนี่ยเราจะให้สมัคร Facebook ในแอปพลิเคชัน Facebook ที่มากับเครื่องนะครับ อย่าไปสมัคร Facebook ที่อยู่ในโคลนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องสมัคร Facebook ที่เรา มีไว้อยู่ในเครื่องมาแต่แรกอยู่แล้วนะครับ เราก็ กดไปที่ Facebook อันนี้เรามี Facebook อยู่แล้วนะครับ เรา Facebook หลักเนี่ยเรามี Facebook อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราจะสร้างเพิ่ม เราจะสมัครเพิ่ม Facebook เพิ่มทั้งลูกค้าแล้วก็ลูกทีมก็ทำตามนี้ คือเราก็แตะไปที่ สามแถบนะครับ แตะไปที่สามแถบปุ๊บเราก็กด ออกจากระบบ ออกจากระบบนะครับ อ่าเราก็ไปสู่สร้างบัญชีใหม่ นะครับ เริ่มต้นใช้งานนะครับ ใช้ชื่อ ใช้ชื่อที่เป็นชื่อ มีความน่าเชื่อถือนะครับนะครับ แล้วก็เป็นถ้าโดยถ้าถ้าถ้า เป็น Facebook ลูกค้ายิ่งต้องให้มีความ น่าเชื่อถืออย่างเช่นชื่อ เราจะชื่อ Facebook เราจะต้องตรงกับบัญชีธนาคารของเรานะครับ เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยมั่นใจว่าเขาโอนเงินให้กับ เฟซเราที่เป็นคนสุจริตนะครับ ไม่ใช่เป็นพวกต้มตุ๋นอะไรพวกนี้นะครับ เราก็ใช้ชื่อไป นะครับ จุธาพล นะครับ ชื่อผมชื่อจุธาพลนะครับ แล้วก็นามสกุล ยุ่น ผมจะใช้เป็นชื่อเล่นก็ได้ครับนะครับ ครับ ยุ่นครับ จุธาพลยุ่นครับนะ อันนี้ก็คือชื่อจริงเป็นชื่อจุธาพล ชื่อเล่นผมก็เอานามสกุลผมก็เอาชื่อเล่นมานะครับ ตั้งเป็นเป็นนามสกุลยุ่นครับ ถัดไปนะครับ เราก็ใส่วันเกิด วันเกิดเนี่ยเราจะต้องใส่เป็นวันที่เป็นวันเกิดของเราจริงๆ เพราะว่าเราจะได้ ไม่ลืมนะครับ แล้วก็อีกอย่างคือมันมันง่าย เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราใส่วันเกิดมั่วๆไปเนี่ยแล้ว แล้วปรากฏว่าเราไม่มีข้อมูลเก็บเอาไว้ เราไม่ได้บันทึกอะไรไว้เนี่ย แล้ววันใดวันหนึ่งแล้วเกิด Facebook เราถูกบล็อก แล้วเราไม่สามารถ ค้นหาว่าเราใส่ นำวันเกิดเราว่าได้ที่ถูกต้องได้เนี่ย Facebook เนี้ยมันก็จะหายไปทันทีเรา แล้วถ้าเป็น Facebook ลูกค้าเนี่ยถ้ามันเป็น Facebook ที่สามารถทำทำเงินหรือว่าขายของได้เยอะๆเนี่ยเราไม่สามารถกู้คืนได้ ผลลัพธ์มันก็คือเราจะเสียหายมากๆ โอเคไหมครับ อ้าวทำไมมาเป็นวันนี้เว้ย อ่าตั้งใหม่ตั้งใหม่ นะครับ อืมกำหนดไป นะครับถัดไป ผู้ชาย ใส่โดยใช้สมัครโดยใช้อีเมลนะครับ คือเราก็ใส่ อีเมลของเราอ่ะที่เราสมัครไว้แล้วอ่ะครับตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ นะเราจะต้องเอาอีเมลที่เราสมัคร Facebook เนี่ยต้องสมัครล่วงหน้าก่อนหนึ่งวันนะครับ ขอย้ำว่าต้องสมัครล่วงหน้าก่อนหนึ่งวันนะครับ อืม นะครับเราก็สมัครไป เดี๋ยวจำผิดจำผิดต้องเก้าห้าเก้าห้า เดี๋ยว อันนี้เราต้องเช็คให้ชัวร์นะครับเพราะว่ามันมีผล เดี๋ยวขอไปดูก่อน โอเคใช่มั่นใจครับ นะเราก็ใส่อันนี้ไปให้เรียบร้อยแล้วเราก็กดถัดไปนะครับ ใส่รหัสผ่านนะครับเราก็กดรหัสผ่านไป นะครับเราก็ใส่รหัสผ่านเราก็ใส่รหัสไปนะครับพอใส่เรียบร้อยแล้วเราก็กดถัดไป นะครับ ยินยอมนะครับฉันต้องยอมรับนะเมื่อแต่แสดงว่าคุณจะสร้างบัญชีอะไรอย่างเงี้ยเราก็กดฉันยอมรับ เราจะต้องไม่เราจะต้องใส่ไม่ใช่ เราจะต้องแตะไม่ใช่สร้างบัญชีใหม่นะครับเราจะเข้าสู่ระบบอันนี้ไม่ได้นะครับเป็นมันเป็นอีเมลเก่าของเรานะครับเราต้องแตะไปที่ไม่ใช่สร้างบัญชีใหม่ นะครับ รอมันประมวลผลสักครู่นะครับ อ่าคราวนี้มาแล้วเราก็เพิ่มรูปของเราไปนะครับเราก็เลือกรูปจากอ่า อ่าในในในคลังรูปของ ของของมือถือของเราก็ได้ครับ นะครับ อ่าเราก็เลือกจากแกลเลอรี่ นะครับ อืมสิบห้า อ่ะ ผมใส่รูปคุณแม่ผมก่อนก็ได้ นะครับเพื่อเป็นความเป็นสิริมงคล นะแต่จริงๆเราต้องใส่รูปเรานะครับเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนพอดีว่าไม่มีรูปในไม่มีรูปผมในในมือถือตอนนี้นะครับ กดเรียบร้อย นะครับ อ่า เรียบร้อยยินดีต้อนรับ โอเค อ่าเขาให้เราอัปโหลดรายชื่อผู้ติดต่อเราไม่ต้องนะครับยังไม่ใช่ตอนนี้ ข้าม เราข้ามเลยนะครับ เพิ่มเพื่อนของเพิ่มเพื่อนของคุณ นะครับ ถัดไป นะครับ เปิดการแจ้งเตือนเพื่อเชื่อมอยู่เสมอ ข้าม นะครับเรียบร้อย อ่ามาแล้วครับ คราวนี้เราก็จะได้ Facebook แล้วล่ะคราวนี้ เห็นไหมครับเราก็จะต้องไปทำข้อมูลใน Facebook เนี่ยให้ ให้มันครบนะครับ สำหรับงานของ บี ฮีป นะครับ Facebook ที่เราจะสมัครเนี่ยคือเราจะต้องอยู่ในเมืองปัจจุบันก็คือเมืองกรุงเทพเท่านั้นนะครับ อ๋อ ก็คือกรุงเทพนะครับบันทึกไป เมืองเกิดก็ขอให้เป็นกรุงเทพเลยเลยก็ได้นะครับ เมืองเกิดเนี่ยก็คือ กรุงเทพนะครับนอกนั้นเราก็จะใส่ เป็นข้อมูลความเป็นจริงทั้งหมดนอกยกเว้นที่อยู่แล้วก็เมืองเกิดนะครับ โรงเรียนเนี่ยเราก็ข้ามไปครับ ใส่ไปใส่มหาวิทยาลัยเราก็ใส่ไปแล้วก็คืออันนี้ผมจบการศึกษาจากมหาลัยรามคำแหงนะครับ มหาวิทยาลัย รามคำแหงนะครับ อ่ารามคำแหงหัวหมากมาแล้วครับนะครับกดบันทึกไป นะครับ ค้นหาบริษัทคืออันนี้เป็นธุรกิจส่วนตัวอย่างเดียวนะครับ เราใส่เป็นธุรกิจส่วนตัว อืม นะครับเป็นเจ้าของธุรเป็นเจ้าของกิจการธุรกิจส่วนตัวนะครับกดบันทึกไป นะครับความสัมพันธ์ โสดครับ ตกลงบันทึกโสด ใส่หน้าปกครับ เราก็เลือกเอา เราจะเลือกเอาอะไร เราก็จะเลือกอะไรก็ได้ที่มันเป็นดีๆมีไหม อ่า อ่ะเราผมก็เอาง่ายๆนะครับเอาเป็น เอาอ่าเราอย่าลืมนะอ่าอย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 ่าลืมนะครับว่า Facebook ที่เราทำงานกับ บี ฮิป นี่ห้ามใส่หน้าปกหรือว่าหน้าโปรไฟล์เราเป็นรูปผลิตภัณฑ์ของ บี ฮิป โดยเด็ดขาดนะครับในการในการสมัครเริ่มต้นนะครับห้ามโดยโดยเด็ดขาดเราจะต้องใส่เป็นรูปวิว หรือรูปอะไรก็ได้ที่มันดูแล้วสดใสสดชื่นหรือว่าดูอะไรที่มันดูแล้วสว่างนะครับดูสว่างนะครับอันนี้ผมลอง อันนี้ผมยังไม่มีรูปเดี๋ยวผมค่อยไปเอารูปมาใส่ที่หลังแต่ว่าผมจะเอารูปคุณแม่ผมมาใส่ก่อน นะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ แต่ขอบอกก่อนนะครับว่าทั้งรูปตัวเองแล้วรูปโปรไฟล์แล้วก็รูปหน้าปกเนี่ยขอให้เป็นรูปที่ มีสีสันสดใสนะครับรูปโปรไฟล์เราอย่าใส่เสื้อที่เป็นโทนสีดำสีมืดๆนะครับเอาเป็นโทนสีขาวสีแดงสีอะไรที่มันสดใสนะครับแล้วก็ หน้าปกเนี่ยก็เอาเป็นรูปวิวถ้าเราเราถ้าเราไม่มีรูปถ้าไม่เราไม่มีรูปอะไรก็คือเอารูปวิวหรือว่ารูปที่ตอนที่เราไปเที่ยวแล้วมันมีเป็นวิวทิวทัศน์สวยๆหรืออะไรที่มันดูแล้วสบายใจสบายสบายตาก็เอารูปนั้นนะครับ เรากดบันทึกไป อ่ากดถัดไป การแนะนำอธิบายตัวเองนะครับขอให้น้องๆเขียนง่ายๆนะครับ ยิน ดี เป็น เพื่อน กับ ทุก คน นะครับ ประมาณนี้นะครับ ใส่คำอธิบายตัวเองเนี่ยเอาเงี้ยเอาแค่นี้ง่ายๆนะครับอย่าไปเอาคำเกรียนๆหรือว่าคำอะไรที่มันไม่สมควรอ่ะมาใส่นะครับเอาว่ายินดีต้อนรับ ยินดีเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับเนาะแล้วก็บันทึกไป นะงานอดิเรก เราก็ใส่ไปครับเราชอบดูการ์ตูน งีบหลับ ถ่ายวิดีโอฟังเพลงดูหนังนะครับดูทีวีขับรถทำอาหาร ก็ว่าไป นะครับ การอบถ้าเป็นคนไหนเป็นถ้าน้องๆคนไหนเป็นผู้หญิงก็อาจจะอบขนมก็ว่าไปแต่ผมไม่เคยอบหรอกครับ นะ อ่าการแสดงสุนัข การแสดงการอะไรพวกนี้ก็ใส่ไปนะครับกิจกรรมอันนี้ผมไม่อันนี้ผมเป็นคนไม่กลัวผีนะครับผมก็ดูใส่ไปนะครับ เนาะขี่มงขี่ม้าไม่เคยขี่ครับเนาะขนขาแน่แน่นอนครับ ของกิน จดน้องคนไหนเป็นผู้หญิงก็ใส่จัดดอกไม้ไปอะไรก็ใส่ไปชมจำลองปฏิวัติประวัติศาสตร์คอนส่งคอนเสิร์ตนะครับ แต่งหน้าเนี่ยคงไม่แต่งแล้วครับ โอเคซ่อมรถผมก็ซ่อมได้ครับ อืม อ้าวดูหนังดูทีวีอะไรก็ว่าไปดูดวงผมไม่คนเป็นคนไม่เคยดูดวงนะครับเป็นคนไม่ไม่เคยดูดวงเราก็ไม่ต้องใส่เราก็บันทึกไป นะครับฟังเพลง อ่าเอาหัวใจนักสู้ก็ได้ นะครับ เอาที่สบายใจแล้วก็ชอบเพลงไหนเอาฉันมีแค่เธอเอาก็ว่าไป นะครับ อ่าเอาแค่ตรงนั้นนะครับเราก็ใส่ให้เรียบร้อย ใส่ไปเรียบร้อยแล้วคำแนะนำ แนะนำเนี่ยมันจะต้องอ่าสมัคร Facebook ไปแล้วสักพักอันนี้ไม่จำเป็นไม่ซีเรียสนะครับ ถัดไป เรียบร้อยดูโปรไฟล์ของคุณ เห็นไหมครับ นะน้องๆทุกคนต้องทำตามนี้นะครับหลังจากที่เราสมัคร Facebook เรียบร้อยแล้วเนี่ยคือ เราจะต้องเปิดการมองเห็นเนี่ยเป็นสาธารณะทั้งหมดนะครับ นะครับเห็นไหมครับหน้าปกก็สาธารณะรูปโปรไฟล์ก็สาธารณะแต่ว่าถ้าเป็นวันเกิดเนี่ยเราอาจจะเป็นเฉพาะเพื่อนเราก็ได้ นะครับไม่จำเป็นต้องไปบอกคนอื่นเขาเอาเฉพาะเพื่อนก็ได้นะครับหลังหลังจากที่เราสมัคร Facebook เรียบร้อยแล้วเราจะต้องมีการโพสต์ โพสต์เป็นโพสต์อะไรก็ได้นะครับที่เป็นดีๆนะครับเป็นสิ่งดีๆนะครับอาจจะเป็นรูปพ่อแม่ตัวเองหรือรูปกินอาหารหรือรูปไปแชร์สถานที่ท่องเที่ยวหรือจะไปแชร์เกี่ยวกับสาระความรู้ที่มีประโยชน์หรืออะไรพวกนี้มันได้หมดนะครับ นะ อันนี้ผมก็เลยว่าจะไปแชร์นะครับแต่ว่าอันนี้ผมยังไม่รู้ผมก็เลยทิ้งโพสต์ไปก่อนแต่ว่าผมจะไปอันนี้ครับ ผมจะไปที่ค้นหานะครับ ผมจะไปที่ค้นหาไปที่แว่นขยายครับแล้วเราก็ผมก็ผมก็จะพิมพ์กลุ่ม วัด ไทย นะครับหรือว่าน้องคนไหนที่อยู่ในมือถือมีรูปพระหรือมีรูปสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือครับได้หมดนะครับ อันนี้ผมยังไม่ในมือถือนี้พอดีว่าผมยังไม่มีผมก็เลย เอาง่ายๆก็คือผมก็ไปที่ นี่ก่อนนะครับผมก็สมัครเลย นะครับเข้าใจครับ ไม่ใช่ เอ ไอ ครับ แล้วก็ เข้าไปนะครับ นะแล้วเราก็ไปที่ในกลุ่มเรียบร้อยละ อ่าแล้วเราก็ไปแชร์ครับเราชอบอะไร อ่าแต่ว่าเราจะต้องไม่แชร์ในสิ่งที่เป็นเหมือนกับสถานที่ท่องเที่ยวอย่างเช่นอ่ารีสอร์ทการทำธุรกิจอะไรพวกนี้เราจะเอาอะไรที่เป็นที่เป็น เป็นที่เป็นเป็นสาธารณะไม่ใช่การเกี่ยวกับทำธุรกิจนะครับ เนี่ยเราก็จะมีรูปที่เป็นมงคล หลายๆรูปนะครับ เห็นไหมฮะ อ่าผมได้ผมถูกใจ รูปรูปนี้นะครับผมก็ขอแชร์ นะการเราจะเขียนอะไรก็เขียนไปสาธุสาธุสาธุ นะครับง่ายๆ นะครับหรือว่าน้องคนไหนคิดอะไรที่จะเป็นตัวคำอธิบายเนี่ยเราก็ใส่ไปนะครับ แต่ว่าอย่าใส่ในสิ่งที่มันเป็นอะไรไม่ดีนะครับ เราอย่าใส่อะไรที่มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับเราจะต้องใส่สิ่งดีๆนะครับเพราะ Facebook เราอันนี้เราจะต้องเอาไว้สำหรับเป็นเครื่องมือในการทำมาหาหาเงินนะครับ อืมเราก็กดแชร์ไป โอเคไหมครับ เราก็กดแชร์ไปแล้วเราก็กลับไปที่ Facebook เรานะครับ อ่า นะครับ เห็นไหมครับเราจะต้องอ่าโพสต์หรืออะไรพวกนี้เราจะต้องเป็นสาธารณะเท่านั้นนะครับเพราะว่าเราต้องการให้เพื่อนที่เราจะแอด ให้เขากลายมาเป็นลูกค้าเราเนี่ยให้เขามองเห็นว่า Facebook เราอ่ะเป็น Facebook ที่ไม่ปลอม นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องให้เขาเห็นนะครับ นะแล้วก็อ่าสมัครไปแล้วอ่าเราก็แอดไปละคราวนี้เราก็ไปที่หน้าไทม์ไลน์นะครับ ไปหน้าไทม์ไลน์ของเรา นะครับเราก็ไปดู ว่ามันมีอะไรน่าสนใจ เราอาจจะ ไปแชร์ นะครับ เราก็กดไปซะ นะครับหรือเราจะโพสต์อันนี้ก็ได้ กินอาหารครับอาหารเย็น นะครับเราก็บอกว่าเรา มื้อค่ำครับ มื้อค่ำวันนี้ครับ อืม งดแป้ง ครับผม จ้า อ่ะแล้วเราก็กดโพสต์ไป หรือไม่อ่าเราก็ นะครับ ที่สำคัญนะ อยากจะให้น้องๆมีการโพสต์ที่เป็นรูปหน้าตัวเองนะครับ อันนี้ผมยังไม่มีรูปเลยเดี๋ยวผมแชร์ก่อนก็ได้ เดี๋ยวผมเอารูปตัวเองมานะครับ อืม การแชร์รูปเนี่ยขอให้มันเป็นการแชร์ที่ ที่ที่อ่าโอเคแบตกำลังจะหมดแล้วจ้า นะครับ อันนี้ก็สองโพสต์ละคราวนี้เนี่ยเป็นไปได้เนี่ยคืออยากให้น้องๆโพสต์รูปหน้าตัวเองนะครับในกิจกรรมอะไรต่างๆที่เป็นมันเป็นอะไรที่ดูแล้วน่าเชื่อถือเป็นรูปอะไรที่แบบว่าไม่ใช่ว่าใส่เสื้อกล้ามหรือว่าผ้าขาวม้าอะไรอย่างเงี้ยไม่ดีนะครับอย่าทำอย่าเอาโพสต์เอาเอารูปพวกนี้มาเพราะว่าเราจะต้องทำงานกับความน่าเชื่อถือเพราะฉะนั้นเนี่ย อ่า เราจะต้องทำเอารูปที่แบบมันดูดูสบายๆแต่ว่าไม่น่าไม่น่าแบบดูแล้วมันไม่ทุเรศอะครับโอเคเนาะ อ่าเดี๋ยวผมจะแชร์รูปก่อนนะครับสักครู่หนึ่ง พอดีว่าเครื่องนี้ไม่มีรูปผมเลย เดี๋ยวสักครู่นะครับ อ่ะโอเคเราพร้อมแล้วครับเราก็จะมาโพสต์รูปเรานะครับ อืมนะครับเป็นอริยบทอะไรก็ได้ที่มันดูแบบรูปเราที่มันดูแบบโอเคคือไม่น่าแบบ มันไม่ใช่ว่าสบายจนเกินไปคือเอาแบบสบายสบายชิลๆแต่ว่าไม่ใช่ใส่เสื้อกล้ามเสื้อคอกระเช้าใส่ผ้าขาวม้าหรือว่าผ้าถุงผ้าถุงอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ใส่ไปสวัสดีครับ ผมชื่อ ยุ่นนะครับ โอเค นะเราก็ใส่ไปให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้เราจะต้องเปิดเป็นสาธารณะทั้งหมดนะครับเพราะว่าเวลาเราแอดเพื่อนเนี่ยเราจะต้องให้เพื่อนเรามองเห็นเราด้วยนะครับถ้าเขามองไม่เห็นเราเขาจะเขาก็คงไม่รับแอดนะครับ หลังจากที่เราทั้งโพสต์ทั้งแชร์อะไรไปแล้วเรียบร้อยแล้วเนี่ย คืออันนี้ให้พอเพียงให้พอแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเอาว่าเพราะว่าเราจะไม่แอดเพื่อน นะครับวันนี้เนี่ยเราจะยังไม่แอดเพื่อนนะครับเราจะต้องไปแอดเพื่อนเนี่ยในวันรุ่งขึ้น นะครับทิ้งเอาไว้หนึ่งคืนเราถึงจะไปแอดเพื่อนการแอดเพื่อนเนี่ยก็เราจะแอดเพื่อนเริ่มต้นในวันวันในวันแรกของการแอดเพื่อนเนี่ยคือเราเราเราจะเริ่มต้นที่แอดเพื่อนที่ห้าถึงสิบคน นะครับวันที่สอง สิบถึงยี่สิบคน วันที่สาม ยี่สิบถึงสี่สิบคนวันที่สี่นะครับก็คือสี่สิบถึงหกสิบวันที่ห้า หกสิบถึงแปดสิบวันที่หก แปดสิบถึงหนึ่งร้อยพอวันที่เจ็ดก็คือวันที่เจ็ดเราก็วันละร้อยขึ้นไปนะครับแต่การแอดเพื่อนเนี่ยถ้าสมมติว่าเราแอดเราจะแอดเพื่อนสี่สิบคนเนี่ยเราก็จะแอดแบบว่าง่ายๆคือเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนสี่เวลาเราก็แอดครั้งละสิบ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 นะครับเพราะว่าที่ให้แอดแบบนี้เป็นเพราะว่า เราจะป้องกันการไม่ให้ Facebook เขาบล็อก Facebook เรานะครับคือไม่ต้องการให้มาร์คซักเกอร์เบิร์กนะครับมาบล็อก Facebook เราเพราะว่าเขาจะนึกว่าเราทำไมถึงแอดเพื่อนแบบ ทุกวันวันละเท่านี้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 เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเขาจะมองว่าวัตถุประสงค์ในการแอดเพื่อนของเราเนี่ยเป็นการแบบเหมือนกับหุ่นยนต์นะครับหรือว่ามีมีวัตถุประสงค์ที่ไม่พึงประสงค์ Facebook ก็จะบล็อกเราทันทีเพราะฉะนั้นน้องๆพยายามนะครับ ไม่ว่าจะแอดเพื่อนหนึ่งร้อยคนเราก็จะหารสี่ถ้าหารสี่ก็คือครั้งละยี่สิบห้า สี่ครั้งคือเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนแล้วก็แอดครั้งละยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าไปนะครับ เนาะแล้วก็ถ้าสมมติว่าเรามีสิบเฟสเราก็สมัครสิบเฟสเนี่ยเราจะแอดก็คือเช้าก็ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าทั้งสิบเฟสพอกลางวันมาก็อีกยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าทั้งสิบเฟสนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยน้องๆก็ เอาไปทำตามนี้นะครับส่วนการเจาะกลุ่มเฟสเจาะกลุ่มการแอดเพื่อนเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำในคลิปวิดีโอต่อไปเพื่อให้น้องๆตามให้ทันโอเคไหมครับโอเคเนาะมันแค่นี้นะครับสวัสดีครับ